สวัสดีเพื่อนๆชาวโลกไอทีวันนี้ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะขอพาทุกท่านมาแนะนำกับ smartphone ของ Samsung รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทั้ง สอง รุ่นนะครับ เปิดมาพร้อมกันเลยกับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี และ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ครับ คู่หู smartphone จากตระกูล A Series ที่คราวนี้มาพร้อมกับคุณสมบัติที่น่าสนใจหลายๆ อย่างในราคาที่เรียกว่าจับต้องได้อย่างมากเลยนะครับ โดย Galaxy A ห้าสี่ นะครับ เป็น smartphone ที่มีจุดเด่นเน้นในเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ ส่วน Galaxy A สามสี่ คือ smartphone ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติสาย Entertain กับหน้าจอใหญ่บนอัตรา refresh rate ที่สูงนะครับสำหรับคอเกม คอหนัง คอซีรีส์เรียกได้ว่าน่าจะถูกใจแน่นอน ส่วนฟีเจอร์และคุณสมบัติอื่นๆ ที่เหลือจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเลยครับผม เริ่มต้นกันที่ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ที่รอบนี้มีการปรับโฉมครั้งใหญ่ให้ดีไซน์มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของหน้าจอมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED แบบ Infinity O ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีการปรับความสว่างสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน nit และรองรับ Vision Booster ครอบทับด้วยกระจกกันรอย Gorilla Glass ห้า อีกด้วย ในส่วนของระบบกล้องมาพร้อมกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ รองรับ โอ ไอ เอส ที่มีขนาดกว้างขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า และระบบ วี ดี ไอ เอส ที่มีความถี่ แปดร้อยสามสิบสาม เฮิรตซ์ ซึ่งมากกว่าเดิมถึง สี่จุดสอง เท่าเมื่อเทียบกับ Galaxy A ห้าสาม นั่นเองนะครับ อีกทั้งยังมีการอัปเกรดมาใช้ระบบโฟกัสแบบใหม่ที่เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ All Pixel Auto Focus เป็นเทคโนโลยีใหม่ระดับเดียวกับรุ่นเรือธงนำมาใส่ใน Galaxy A ห้าสี่ นั่นเองครับ ทำให้มีการโฟกัสไวขึ้น เก็บแสงได้ดีกว่า แล้วยังโฟกัสชัดไม่ผิดจุดทั้งวิดีโอและภาพนิ่งด้วย ส่วนที่เหลือจะมีเลนส์ ultra wide ความละเอียดสูง สิบสอง ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซล เราลองมาดูตัวอย่างภาพถ่ายที่ได้กันครับว่าออกมาคมชัดขนาดไหนไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดระดับ สี่ เค เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ที่กว้างขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าด้วย ทำให้การถ่ายวิดีโอนั้นน่ะมีความ smooth มีความลื่นไหล แล้วก็ภาพคมชัดสูงทีเดียวเลยนะครับ แต่ทั้งนี้เมื่อเปิดโหมดกันสั่นแล้วนะครับ ความละเอียดสูงสุดจะถูกปรับลงมาที่ Full เอช ดี ทีนี้เราจะลองไปดูตัวอย่างวิดีโอเปรียบเทียบกันให้ดูในแต่ละโหมดนะครับ นี่คือวิดีโอที่ถ่ายโดย Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ซึ่งเปิดโหมด Super Steady หรือโหมดกันสั่นไว้ ทำให้ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ Full เอช ดี ครับ แต่จะสังเกตได้ว่าความละเอียดก็ถือว่าคมชัดมากแล้วการทำงานกันสั่นก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ จากการที่ตากล้องได้เดินตามนางแบบไปเรื่อยและมีอิริยาบถที่เปลี่ยนแปลงมี Activity หลายๆอย่างนะครับ ที่ทดสอบระบบกันสั่นแล้วก็พบว่าภาพก็ยังลื่นไหล smooth ดีอยู่นะครับผม ส่วนวิดีโอตัวนี้นะครับ เราถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดที่ระดับ สี่ เค เลย โดยทดสอบอาถ่ายในบริเวณที่มี ผู้คนคับคั่งนะครับ เพื่อทดสอบกับระบบ All Pixel Focus แบบใหม่ว่าตัว ระบบโฟกัสเนี่ยจะสามารถจับโฟกัสตัวนางแบบที่เดินผ่านฝูงชนไปได้ ดีและรวดเร็วแค่ไหนนะครับซึ่งผลการทดสอบก็ออกมาค่อนข้างน่าพอใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวโฟกัสเนี่ยแม้จะมีคนเดินตัดหน้าหรือว่ามีการ ปรับโฟกัสไปที่จังหวะอื่น ก็จะกลับมาโฟกัสที่ตัวนางแบบได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัว วิดีโอเองแม้จะปิดระบบกันสั่นไปก็ ถือว่ายังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่นะครับ จะสังเกตได้ว่าจากการที่ตากล้องเดินตามนางแบบตลอดแม้จะไม่มีระบบกันสั่นเอง ภาพก็ไม่ได้สะดุดอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพของวิดีโอยังอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ในส่วนของกล้องหน้ามาพร้อมความละเอียดสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าที่ความคมชัดสูงสุด สี่ เค ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือก็มีลูกเล่นฟิลเตอร์ต่างๆมากมาย ก็เรียกว่าน่าจะถูกใจสาวๆเลยทีเดียวนะ หนุ่มๆก็น่าจะถูกใจแหละ เพราะว่ากล้องมันก็สวยเนียนตามสไตล์ Samsung จริงๆครับผม การถ่ายวิดีโอความละเอียด สี่ เค ด้วยกล้องหน้าเองถือเป็นไฮไลท์สำคัญ เพราะน่าจะมีแค่ไม่กี่เจ้าหรืออาจจะมีแค่ Samsung เจ้าเดียวเลยก็ได้ที่สามารถถ่ายความคมชัดระดับ สี่ เค ด้วยกล้องหน้าในมือถือราคาหมื่นต้นๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ Samsung ล้ำหน้าคู่แข่งรายอื่นมาโดยตลอดนั่นก็คือการที่ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี รองรับการกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด หรือกันน้ำลึก หนึ่ง เมตรนาน สามสิบ นาที ซึ่งในมือถือระดับ Mid Range เนี่ยในราคาเนี้ยก็ไม่มีใครให้มาได้นอกจาก Samsung เลยครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ซึ่งมีความอึดและก็ใช้งานได้แบบข้ามวันสบายๆเลยนะครับ หลังจากใช้งานมาอย่างหนักหน่วง โดยเป็นอานิสงส์ของชิปเซ็ตประมวลผลใหม่ใน Samsung Galaxy A ห้าสี่ ซึ่งได้แก่ Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ ซึ่งประมวลผลและจัดการพลังงานได้ดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อเทียบกับ Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ ในรุ่นก่อนนะครับ อีกทั้งยังรองรับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi หก มี แรม แปด กิก และ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ด้วย ถัดมาก็มาถึงคิวรุ่นน้องอย่าง Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ที่มาพร้อมกับสโลแกน เร็วแรงสนุกทุก Entertain นะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์โดดเด่นของรุ่นนี้มากๆ คือเน้นสาย Entertain ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ ทีนี้เราลองไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดย Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเป็น หกจุดหก นิ้วเมื่อเทียบกับ เอ สามสาม ห้า จี นะครับ ครอบทับด้วยกระจกกันรอย Gorilla Glass ห้า ด้วยนะครับ เป็น panel แบบ AMOLED นะ มีอัตรา refresh rate สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ในรุ่นที่แล้วด้วยนะครับ ที่สำคัญคือมีความสว่างเป็น หนึ่งพัน nit และรองรับ Vision Booster เหมือนกับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ รุ่นพี่เลย ในส่วนของดีไซน์นะครับ ก็ยังคงไว้ซึ่งความพรีเมียมเหมือนกับ Galaxy A ห้าสี่ เลยนะครับ แต่ฝาหลังนั้นไม่ใช่กระจกนะ แต่ก็มีความสวยแล้วก็สัมผัสไม่เกิดรอยนิ้วมือด้วย ในแง่ของระบบกล้องก็อาจจะโดดเด่นน้อยกว่า เอ ห้าสี่ นะครับ แต่ก็ยังคงมาพร้อมกล้องหลักความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความคมชัดระดับ สี่ เค สูงสุดเลยเช่นเดียวกันครับผม ทีนี้มาถึงไฮไลท์หลักของ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเด่นเรื่อง Entertain นะครับ ดังนั้นจึงมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง MediaTek Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งมี ซี พี ยู ที่เร็วขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ จี พี ยู ที่เร็วขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับ Exynos หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ใน Galaxy A สามสาม ห้า จี เมื่อทดลองเล่นเกม พับ จี Mobile นะครับ สามารถปรับกราฟิกได้ที่ระดับ เอช ดี อาร์ และ frame rate ที่ระดับ High เลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุดเลย อย่างที่เห็นในตัวอย่างในคลิปนี้เลยนะครับผม และนอกเหนือจาก ซี พี ยู MediaTek Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ แล้ว Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ยังมาพร้อมกับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ แรม Plus สูงสุด แปด กิก โดยสามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกด้วย Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ ก็ทำให้ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี กลายเป็น smartphone สาย Entertain แบบเต็มรูปแบบบนหน้าจอขนาดใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยทีเดียวครับผม และแน่นอนว่า Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ก็ยังคงรองรับการกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด เช่นเดียวกับรุ่นพี่อย่าง Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี เช่นเดียวกันเลยครับผม ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ยังคงมาพร้อมกับความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์และระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ เช่นเดียวกันกับ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ครับ จากที่เรารับฟังคุณสมบัติทั้งหมดของ Galaxy A สามสี่ ห้า จี และ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี แล้วทำให้เราจะทราบจุดเด่นของทั้งสองรุ่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดย Galaxy A ห้าสี่ จัดเป็น smartphone ที่จัดเต็มในเรื่องของกล้องมาก ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักที่มีความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และระบบกันสั่นดิจิตอลแบบ วี ดี ไอ เอส ที่มีคุณสมบัติเทียบเคียงกับเรือธงรุ่นก่อนอย่าง Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะครับ สำหรับสายถ่ายภาพเนี่ย นี่คือภาพนิ่ง ในส่วนของวิดีโอยังรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด สี่ เค ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังด้วย ทำให้คุณสมบัติด้านการถ่ายภาพในเรื่องของ Galaxy A ห้าสี่ เนี่ยจัดว่าไม่เป็นสองรองใครในกลุ่ม smartphone ในระดับ Mid Range เลยนะครับ ส่วน smartphone รุ่นน้องอย่าง Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ แม้คุณสมบัติเรื่องกล้องอาจจะไม่ได้เทียบเท่า เอ ห้าสี่ นะครับ แต่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเลยนะครับ ด้วยกล้องหลักความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอระดับ สี่ เค ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับ แต่ไฮไลท์จริงๆ คือจะมีการเน้นที่หน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดหก นิ้วบนอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ สำหรับสาย Entertain เนี่ยต้องชอบแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง รับชมซีรีส์ รับชมคลิปบน YouTube หรือจะเล่นเกมนะครับ บน ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ ก็เรียกได้ว่าเป็น smartphone ที่ไม่เป็นสองรองใครในเรื่องของสาย entertain แบบจัดเต็มเลยนะครับ แน่นอนว่าจุดเด่นของทั้งสองรุ่นแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเลือกที่ชอบเลือกที่ใช่สำหรับคุณนะครับกับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ และ Galaxy A สามสี่ 5G ครับผม ย้ำกันอีกทีนะครับกับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี วางจำหน่ายแล้ววันนี้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี วางจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมโปรแรงฟรีสองต่อสำหรับ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ต่อที่หนึ่ง รับฟรีลำโพง เจ บี แอล Go สอง มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ต่อที่สอง รับกระเป๋าใส่ลำโพง มูลค่า สี่ร้อย บาท ฟรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ หก เมษายนนี้ อย่ารอช้านะครับ รีบพุ่งตัวไปจับจองด่วนที่ samsung dot com Samsung Experience Store และร้านค้าที่ร่วมรายการครับผม ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับผม